ยิ้มหน่อยแม่เบิร์ดแดดร้อนแดดร้อนยิ้มหน่อย
สาวไปจังผู้งามปันแต้ม
โอ้ยถ่ายภาพสวยมากเลย
ฝากละน้องพ่อได้บ่ละนะ
เรามงจากทับกิจ
เดี๋ยวเราทำพิธีเปิดก่อนนะครับก่อนแข่งขันนะครับนักกีฬาครับ
เดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าน้อยสารวันเอ้ย เดินหน้าเร็วหาต้นเล็กน้อยคอยผู้สาวลังน้อยน้อยหน้าต่อไป ลำใกล้ๆแต่จะขาดวันนอนอละซ้อนเอวบางทางนางวงปอ ถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังน้อยสารวัน ถอยหลังเร็ว
เก็บภาพเยอะๆหน่อยเก็บภาพเยอะหน่อย เรียนเชิญตัวแทนกำนันนะครับนี่สีเหลืองมาแล้วนี่กำนันทั้งนั้นเลยครับเนี่ยยังไม่มีเมียสักคนเลยครับเนี่ย เชิญนั่งเลยครับ ตบมือหน่อย
ก็วันนี้มีงานกีฬานะครับ
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอ ของเธอยังนึก มองที่ไรรู้สึก
ไอ้โป้แม่มึงคนไหนก็พูดจำไม่ได้เลยไอ้โป้
ทำคุณได้ไม่รู้นะจึงน่ารักใจฉันสักฝันละเมอ เจอภาพในหนังสือพิมพ์ ดูดวงตาก็โตโตโอ้โหสวยแก้ม
โยกไว้โยกไว้แม่มึงยิ้มหน่อย แหมดอกคนหัวบานดีว่ะ
ชอบตรงนี้รักยิ้ม ดูยังไงก็น่ารัก พริมเธอสวยริมนางสาวไทยโอ้ ทำยังไงได้เจอน้อง
ซ้อมมานะครับเพิ่งซ้อมเมื่อวานเอง
คนนี้ชื่อว่าสุชาวดี
ซ้อมจนน้ำหนัก หมดแล้ว
และเรียนปีสี่อยู่ที่มอ อนาโรเรา มองเงาในน้ำก็รีบตามมอ คนจนสอนลำเอียงได้เพียงลอง บันได
ดีเหลือเกินแม่มึงเอ้ย
เป็นความจริงที่
มันน่าเหลือเกิน
เรื่องชนชั้นนั่นแหละคนเราเนาะ คุณธรรมชาตินี้ไม่
โอ้โห อีโรดอีโรด มองตั้งนาน แหมใส่แว่น ใส่แว่นโอ้ยอีโรดอีโรด รองนายกพลานนะครับ คุณสาโรจน์นะครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง ของพวกเราครับ รองนายกพลานนายกบ่อนะครับ หัวแก้วหัวแหวน ผูกผ้าผูกเต้นนะครับ นักร้อง มาเต้นด้วย พร้อมดีว่ะไผ่สลีมางี้ไผ่สลีตาคี
พิธีเปิดงานกีฬานะครับ
เสื้อแดงมาแต่เช้าเลยแม่มึงเอ้ยดีใจจริงๆว่ะ ชอบใจตาคี
บรรยากาศนะครับ
อะไรไม่มีก็ช่วยเหลือตัวเองดีมาก
หนองบัวชุมแสงพยุหคีรีตากฟ้า
นายอำเภอแต่ละนายอำเภอดีจริงๆ
ท่าตะโก
นี่สีแดง
ไผ่สาลีนะครับ
ของเรา ของเรา
ตาคีนะครับ
เลย
มาหมดทั่วอำเภอฮะ นี่นะครับให้ดูบรรยากาศ
ขออนุญาตน้องเชิญด้วยครับน้องแฟนเพลงตะโกนะครับเอาป้ายไปเลยครับป้ายไปเลยครับ
กองเชียร์กับนักกีฬานะครับ มีชุมแสงไผ่สาลีพยุหะ
เชิญทั้งหมดเลยครับ
ท่าตะโก ตากฟ้า
จะได้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
ตาคีนะครับแล้วก็หนองบัว
ชุมแสงเจ้าภาพขออนุญาตเชิญครับ
ได้ครับได้ครับโอ้โห
เป็นที่ภาคภูมิใจมากนะครับประมาณ 10 กว่าปีไม่มีการแข่งขันอย่างนี้
ถ่ายภาพถ่ายภาพ ทอมแหงทอมแหงไอ้
ครับขยับ
จับภาพให้หมด
ขออนุญาตขยับไปทางด้านทิศเหนือประมาณสัก19ได้ไหมครับ ขยับเลยครับฝากพี่อสช่วยจัดด้วยครับขยับครับขยับครับ ขยับไปทางซ้ายประมาณ19ครับขออนุญาตเชิญครับ
คนถูป้ายอำเภอชุมแสงน่ารักจังเลย
ขยับหน่อยเร็ว
4 คนที่ยืนอยู่นะครับ
เดี๋ยว ครับ
ท่าตะโกหนองบัวโอ้โห
จัดแถวกันนิดหน่อย
ตะคี
เดี๋ยวลง YouTube นะครับ
พอแล้วไม่ต้องพอยังอ่ะพอแล้วไม่ต้องพอยังอ่ะ
1 ปีก็จะมีครั้งหนึ่งหรือไม่ก็
เก่งมากเก่งมากท่าตะโกหนองบัว
นานๆทีมีนะครับ
ได้หรือยังครับยังชิดอยู่ไหมครับ
ฟ้า ชุมแสงชุมแสง
ขอขยับอีกนิดนึงครับ
เขาเรียกว่า
อีกขยับอีกนิดครับประมาณ
การแข่งขันฟุตบอลนครสวรรค์
5 เมตร19 ครับ 19ยังเบียดอยู่นะครับ
และกับ นะครับ 2023
ได้ครับอบอุ่นดีครับอบอุ่นดีครับ
ถ้าชื่อภาษาอังกฤษผิดขออภัยนะครับ
ด้านหลังนะครับอำเภอไผ่สาลีครับยกมือครับอำเภอไผ่สาลีครับและอำเภออะไรสีน้ำเงินเนี่ยอำเภออะไรครับเนี่ย
วันนี้วันเดียวนะครับแข่งเสร็จก็กินเลี้ยงกัน
อ๋อชุมแสงเหรอชุมแสงมาต่อท้ายตรงนี้ได้ไหมเนี่ยหรือไงชุมแสงมาที่ดีกว่า
ชุมแสงสีเหลืองนะครับ
ขยับได้อีกไหม
ชุมแสงมาอยู่หลังอำเภอนี่ครับเนี่ยมาอยู่หลังอำเภอเนี่ยครับชุมแสงมาอยู่หลังอำเภอนี่เลยครับ
แล้วก็มีสีฟ้าที่ อยู่ที่ว่าการอำเภอนะครับ
เอาป้าย
ครับผมโอ้โหสวยงามมากเลยครับสวยงามที่สุดในโลกนะครับสวยไปหมดนะครับเหลือแต่ขี้เล
ไผ่สาลี สีแดง พยุหะสีชมพู ท่าตะโกสี
ได้เนาะได้ไหมปอครับ
ดำ เอ้ยสีฟ้านะครับ
โอเคแล้วมั้ง
ตากฟ้าก็สีฟ้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะ
ก็เดี๋ยวขออนุญาต
หนองบัวสีม่วงตาคี
เดี๋ยวก็จะเข้าสู่พิธีการเปิด
สีส้มเหลือง
DOPA NAKHONSAWAN League นะครับ202ครับ
พิธีเปิดนะครับตอนนี้ 4:14 16:14 น.นะครับ เดี๋ยวถ่ายไปลง YouTube นะครับอาจจะรวมในคลิปเดียวแต่การโหลดมันช้านิดหน่อยไม่เป็นไร ถ่ายไม่หมดนะครับถ่ายแค่บางส่วนพอ
เดี๋ยวเทสเสียง
เนาะ
ก็เวลาที่แข่งก็ต้องยืนอย่างนี้อยู่แล้วนะ
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ DOPA NAKHONSAWAN League นะครับ เดี๋ยวเตรียมความพร้อมสักนิดนึงทั้งหมดตรง
เปิดเลยน้องสีแดง
นะครับลำดับต่อไปขออนุญาตเชิญท่าน สัญญานิติพันธ์นะครับสมาชิกสภาจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับขออนุญาตเรียนเชิญว่าที่ร้อยโททิศคงรอดนะครับนายอำเภอชุมแสงนะครับเป็นผู้กล่าวต้อนรับนักกีฬาครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านสสสัญญานิติพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครสวรรค์เขต3กับผมว่าที่ร้อยโททิติคงรอด นายอำเภอชุมแสง ขอขอบพระคุณท่านสสสัญญานิติพันธ์
เสียงมันเบานิดนึงขออภัยนะ
ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอล DOPA NAKHONSAWAN League
กล่าวพิธีเปิดนะครับในอำเภอชุมแสง
2023 โดยที่ทำการปกครองจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล
นานๆทีจะจัดนะครับ
DOPA NAKHONSAWAN League 2023 ระหว่างที่ทำการปกครองจังหวัดและอำเภอ
1ปีอ่านมีครั้งหนึ่ง
ในระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 โดยแบ่งเป็นอำเภอสายตะวันออกและอำเภอสายตะวันตก ในวันนี้อำเภอชุมแสงได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันนัดที่ 7 สายตะวันออก มีความยินดียิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ
เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ท่านอำเภอทุกอำเภอ นักกีฬากองเชียร์ของทุกอำเภอ และผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน ในวันนี้อำเภอชุมแสงได้จะเตรียมอาหารเครื่องดื่มสำหรับดูแลกองเชียร์ของอำเภอที่เต็นท์และหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันคู่สุดท้าย
เขามีการจัดเตรียมอาหารเครื่องดื่มนะครับ ผมมาฝึกงานผมก็ได้กินอยู่แล้ว <laughs>
อำเภอชุมแสงขอเรียนเชิญทุกท่า ทุกอำเภอ
ไปกินกับพี่ๆที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับที่ไปฝึกงาน
ร่วมรับประทานอาหารในงานเลี้ยงสังสรรค์เล็กๆเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ก็อย่างที่บอกนะครับว่า
รวมถึงพี่น้องฝ่ายปกครองทั้ง8 อำเภอสายตะวันออก
ใครที่เรียนปวชโรงเรียนชุมแสงสิรูทิศก็จะได้ฝึกงาน
วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ปี 3เทอม
ผมขอเรียนเชิญท่านสสสัญญา
2 นะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะกำหนดกี่วันนะครับผมฝึก
ได้กล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลโดป้า NAKHONSAWAN League
45 วันเนาะ ก็คือ
2023
1สัปดาห์มี5วันนะครับก็นับไป
ครับท่าน ว่าที่ร้อยโททิพย์รอดท่านนายอำเภอชุมแสงในฐานะเจ้าภาพนะครับท่านนายอำเภอ ทั้ง7อำเภอนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ใครที่เรียนปวชนะครับปี 3เทอม 2จะได้ฝึกงาน
ผู้บริหารองค์กรปก กับนายผู้ใหญ่บ้าน
นะครับกลับมาเรียนก็เรียนทวีคูณ
และผู้เข้าร่วม
อย่างสมมุติว่าวิชาหนึ่งมันมี 4คาบ
ทุกท่าน ผมมีความยินดี
ก็เพิ่มคูณ2ไปนะครับก็เป็น
เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้
8นะครับก็คือ4บวก4 ก็ได้พูดผิดขออภัย
รับเกียรติ ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลโดป้า NAKHONSAWAN ลีก
นะครับ บางที 2คาบก็เพิ่มเป็น 6 เป็น 4อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
2023 นะครับซึ่ง ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเห็น
คนถ่ายภาพนะครับ แต่ละอำเภอ
ท่านผู้นำท้องที่โดยการนำของท่านนายอำเภอทุกอำเภอ นะครับมาร่วมการแข่งขันกีฬาซึ่ง
ฝึกงานก็เพื่อให้ได้
นอกจากจะเป็นเรื่องของการทำให้ร่างกายที่ธาตุ
ประสบการณ์นะครับ
แข็งแรงท้องที่และหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชน
เพื่อที่ว่า ถ้าเกิดว่าเราจบเราอาจจะมาทำงานต่อก็ได้
นะครับก็ยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เยาวชน ต่อๆไปนะครับที่จะได้เห็นว่า มาส่งเสริมด้านการกีฬาเพื่อ ปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งประเทศไทยเจอภาวะตอนนี้เนี่ย
ท่านรวมไม่รู้กี่นาทีนะครับอาจจะ30 หรือ20 กว่าเนาะ
ผมว่าการแข่งขัน กีฬาในครั้งนี้นะครับจะเป็นจุด
หรือว่าอาจจะลงทีละคลิปก็ได้นะครับ
สำคัญอย่างยิ่ง นะครับที่จะเป็นการประกายให้กับ
แต่อยู่ที่ว่าจะคลิปไหนจะลงก่อน
ท้องที่ท้องถิ่นของเรา
นะครับหมายถึงว่าคลิปไหนจะโหลดเสร็จก่อน
นะครับนอกจาก ผู้นำของท้องที่แล้วนะครับวันนี้ก็ยังถือว่าท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลต่างๆเนี่ยมาเข้าร่วมอีกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการบูรณาการ
อาจจะไม่เรียงตามนะฮะ
เป็นอย่างดีผมเองในฐานะที่อยู่ทางภาคการเมืองนะครับก็หนีไม่พ้นในการที่ทำงานร่วมกับพวกท่านทุกท่านนะครับวันนี้เห็นความสามัคคีของคนจังหวัดนครสวรรค์ของเราในโซนตะวันออก
รู้แพ้รู้ชนะนะครับนี่แหละครับน้ำใจนักกีฬา
ใช่ไหมครับวันนี้ก็ตะวันตกเขาก็ตะวันตกก็มีแข่งเหมือนกันนะครับวันนี้เขาก็เชิญไปที่ตะวันตกนะผมบอกไม่ได้วันนี้ผมต้องมาที่ชุมแสงเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็ปิดสมัยเปิดสมัยประชุมนะครับวันนี้จังหวะดีมากๆที่สภาปิดสมัยก็เลย ได้รับเกียรติในวันนี้ก็ถือว่าผมก็มีความเป็นความยินดีจริงๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับเล่นกีฬากันด้วยความรักความสามัคคีอย่างที่จุดมุ่งหมายที่เราได้ตั้งไว้
อ๋อ 201ป่ะ เห็นไม่ชัดนะครับ 201 ฮิตาชิ
นะครับการ แพ้ชนะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแพ้
นู่นนู่นนู่น นู่นทางนู้นนู่น
ก็ไม่เป็นไรเนาะวันหน้าเดี๋ยวเราก็ชนะได้
อาจเห็นไม่ชัดนะครับนะ
นะครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราอาจจะผิดหวังวันหน้าเราก็อาจจะสำเร็จได้นะครับส่วนที่คนที่
แม่
พร้อมที่สุดก็เป็นผู้ชนะ
รถเสียเวลามานะครับ
นะคือถือว่าเป็นน้ำใจนักกีฬา
ประมาณ 10 กว่า
นะครับ
นะครับ
ได้เห็นแค่พลังของผู้นำของทุกท่านมาเล่นกันวันนี้ก็ผมอยู่นครสวรรค์มาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนะครับก็เนี่ยเห็นการแข่งขัน
หรือว่าอาจจะ 20 กว่านะฮะ ฮิตาชิทางขบวนฮะแต่ไม่รู้หมายเลขอะไรนะครับ เห็นอยู่ตรงซอกตรงนู้น
ของกีฬาของท้องที่ในครั้งนี้ผมว่า ก็จะพร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับท่านมีอะไรให้ผมรับใช้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ก็
แต่มันเห็นไม่ชัดขออภัยเนาะ
ได้เวลาสมควรนะครับกับผมก็ขอเปิดการแข่งขัน DOPA NAKHONSAWAN League 2023 ณบัดนี้ขอบคุณท่านครับขอบคุณครับ
การแข่งขันฟุตบอล DOPA นครสวรรค์นะครับ
ครับก็ขออนุญาตขอบคุณท่านสสสัญญานะครับวันนี้นะครับเราอำเภอชุมแสงนะครับ
การแข่งขันฟุตบอล DOPA NAKHONSAWAN League นะครับ
ทีมเหย้านะครับมีเสื้อมอบให้กับท่านนายอำเภอที่เป็นทีมเยือนนะครับ อยู่7-8 ท่านขออนุญาตมอบบริเวณด้านหน้านะครับ
วันนี้กลับบ้านเย็นหน่อยนะครับ ต้องอยู่กินเลี้ยงกับเขา
เดี๋ยวขอบันทึกภาพก่อนนะครับเดี๋ยวท่านสสบันทึกภาพแล้วก็ได้พบปะกับนักกีฬาทั้ง8อำเภอนะครับแล้วก็เดี๋ยวท่านนายอำเภอจะมอบเสื้อ
นายอำเภอชุมแสงคนใส่แว่นนะครับ ยืนบังอีกเอา คนแม่ขาวพี่เลี้ยงผมเองนะครับที่อยู่ตรงหลัง
นะครับก็มีทุกภาคส่วนมาร่วมนะครับ
พี่ชายใส่หมวก
มีท่านผู้กำกับสภ.ชุมแสงนะครับท่านนายอำเภอนะครับ
ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
หนองบัวตากฟ้านะครับ พยุหะนะครับท่าตะโกนะครับแล้วก็หนองบัวแถบ
ขอไม่เอ่ยชื่อเขานะครับแต่เขาเป็นพี่เลี้ยงผม
อีกหลายๆอำเภอนะครับ
ก็คือคนที่คอยสอนงาน
ไผ่สาลีนะครับ
นะครับว่าเราต้องทำอะไรตรงไหนอย่างเวลาจะเก็บเอกสารอะไรพวกนี้
เสร็จนี้ได้นั่นไปมอบเสื้อก็เชิญท่านสสได้พบปะกับนักกีฬาทั้ง8อำเภอนะครับเดี๋ยวจะเชิญท่านนายอำเภอมอบ เสื้อที่ระลึกนะครับสัญลักษณ์ของชุมแสงนะครับเสื้อสีเหลืองแล้วก็มีตราโลโก้ของนักรบเองกอนะครับ ก็เชิญท่านสสได้พบปะนะครับนักกีฬาทั้ง8อำเภอนะครับ
แล้วก็
เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการแข่งขันในคู่ที่3นะครับเป็นการแยกระดับ2ที่จะเข้าไปสู่ ในถ้วยกอนะครับเราจะไปแข่งในวันที่25นะครับรอบชิงนะครับ
ก็ ไม่ได้ถ่ายตอนแข่งฟุตบอลหรอกแต่จะถ่ายเฉพาะตอนที่ มีการแบบว่าอาจจะถ่ายแหละแต่ว่าถ่ายไม่หมด นะฮะ มอบเสื้อนะครับ
ก็เรียนเชิญนักกีฬาและกองเชียร์ทุกท่านนะครับหลังแข่งคู่สุดท้ายเสร็จก็จะมีงานเลี้ยง
ตรงนี้มันจะมีช่องโหว่นะครับ
สังสรรค์นะครับแมตช์สุดท้ายของรอบแรกนะครับมีโต๊ะจีนแล้วเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
โต๊ะจีนไม่ใช่ปัญหาครับกินให้แหลกวันนี้
ที่หอประชุมเทศบาลเมืองนี่ก็อยู่อาคารที่ใกล้นี่นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
อยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ในสนามกีฬาเลย
เราจัดโต๊ะจีนไว้60โต๊ะนะครับเพื่อต้อนรับแขกผู้มาเยือนและทีมเยือนนะครับ
โอเคเดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะบ๊ายบาย
ครับ
เอ็งกอเด็กนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของโรงเรียนพาณิชย์สงเคราะห์นะครับอันนี้เป็นของธนศรีนะครับ ขอถ่ายอยู่นอกรั้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เอกลักษณ์ของเมืองชุมแสงคือเองกอนะครับ ชุมแสงถือว่าเป็นเมืองเองกอนะครับ เพราะว่ามีหลายคณะมาก อย่างที่เห็นในขณะนี้คือของธนศรีนะครับ แล้วก็มีของพาณิชย์สงเคราะห์2โรงเรียน มีเองกอเด็กผู้ใหญ่และก็ย้อนยุครวมเป็น5นะครับ เดี๋ยวรอดูในงานประจำปีนะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอภาพบรรยากาศมาฝากทุกคน นะครับ เดี๋ยวงานงิ้วเจอกันนะครับ วันที่7ถึง12ธันวานะครับ แห่วันเสาร์ที่9ธันวานะครับ แห่รอบตลาดชุมแสงนะฮะ พูดอีกรอบหนึ่งนะฮะ งานจะเริ่มวันที่7ถึง12ธันวานะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะ รู้สึกว่าพี่เลี้ยงผมไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวขออยู่ไทยอีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปหาพี่เลี้ยงต่อ คู่สุดท้ายนะครับ ชุมแสงกับท่าตะโก เดี๋ยวปีใหม่นะครับ จะซื้อประทัดอันนี้มาจุดฉลองนะฮะ ปีนี้ปีใหม่ผมบอกเลยว่าที่บ้านผมเนี่ย สีแดงเนี่ยนะครับผู้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ จุดได้ตามงานงิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงที่อื่นๆก็มี นะครับ
จังหวัดนะครับ
จะเป็นสีแดงนะครับ จะมีพวง ถ้าขายก็ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ เป็นหมื่นนัด เป็นพันนัด นะครับ เขามีแบบเป็นอันด้วย นะครับ
ส่วนหนองบัวก็เข้าในถ้วยกา
ปีใหม่บอกเลยว่าที่บ้านผมเนี่ยจัดหนักนะครับ ผู้สีแดงที่เห็นอยู่เนี้ยนะครับ จะเยอะกว่าอื่นๆนะครับ
นะครับของพวกเรา ตอนนี้ท่านสส ขอเรียกทีมงาน
ถ่ายบรรยากาศรอบๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนแข่งเนาะขออภัย
เป็นของอะไรถึงไหนแล้วเป็นของชุมแสง เดี๋ยวก็ไป